สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนการตลาดของ World Star Thailand นะครับ แผนการตลาดของ World Star Thailand ออกแบบเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับนักธุรกิจโดยแท้จริงครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานวรชัยวิจารณ์นะครับ ท่านเป็น ซี อี โอ ของ World Star Thailand วันนี้วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่ง่ายที่สุดครับ ตัวผมเองนะครับ ชื่อทวีใจอินตาครับ วันนี้เข้ามาสู่ ธุรกิจ World Star Thailand สิ่งสำคัญครับวันนี้ World Star Thailand มีองค์ประกอบที่ครบณขณะนี้นะครับ ครบจริงๆครับ สิ่งสำคัญครับวันนี้ในการร่วมธุรกิจของ World Star Thailand แค่เรานะครับ มีบัตรประชาชนหรือนักธุรกิจที่ต่างประเทศนะครับ เราก็ใช้พาสปอร์ตนะครับ มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีเป็นต้นไปนะครับ ใช้บัตรประชาชนในการร่วมธุรกิจและพาสปอร์ตนะครับ ส่วนบัญชีธนาคารเราสามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ในการร่วมธุรกิจของ World Star Thailand ง่ายๆเองนะครับ ก็การเริ่มต้นของเมื่อเราสมัครร่วมธุรกิจแล้วนะครับ เราก็เลือกแพ็กเกจนะฮะ แพ็กเกจของ World Star Thailand มีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ครับ ตามขนาดของธุรกิจนะฮะ อ่ะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แพ็กเกจเริ่มต้นคือแพ็กเกจบรอนซ์นะครับ บรอนซ์เราซื้อสินค้าเพียงแค่สองกล่องนะครับ เราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วครับ ใช้เงินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเองนะครับสองสินค้าสองชิ้นนะครับ เราก็ทำธุรกิจได้แล้ว แพ็กเกจที่สองครับ คือแพ็กเกจ Silver Silver ครับ เราซื้อสินค้าห้าชิ้นนะครับ เราสามารถทำธุรกิจได้เช่นกันครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็แพ็กเกจที่สามคือแพ็กเกจ Gold แพ็กเกจ Gold เนี่ยเราซื้อสินค้าสิบห้าชิ้นครับ เราสามารถทำธุรกิจได้เลยนะครับ ใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท และก็แพ็กเกจที่ดีที่สุดนะครับ คือแพ็กเกจ Diamond ครับ ที่ผมแนะนำให้นะครับ คือแพ็กเกจ Diamond เนี่ยเราซื้อสินค้าเพียง สามสิบ กล่องนะครับ หรือใช้เงินประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เราก็สามารถทำธุรกิจขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ และเราสามารถสร้างรายได้นะครับ วันละ สี่หมื่น เดือนละล้านสองได้นะครับ ในแพ็กเกจ Diamond นะฮะ ทีนี้ในเรื่องของรายได้นะครับ เมื่อเราเลือกแพ็กเกจแล้วเนี่ย เราจะมีรายได้รองรับนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่หนึ่งคือขายปลีกครับ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ช่องทางที่สองครับคือโบนัสค่าแนะนำครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นั่นเองครับ รายได้ช่องทางที่สามคือโบนัส balance นะครับ ทีมอ่อนนะครับ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ โบนัสนะครับ รายได้ช่องทางที่สี่คือโบนัส matching ครับ ห้าชั้นนะฮะ ยี่สิบถึงห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนก็คือโบนัสผู้บริโภค ห้าถึงยี่สิบ ชั้น แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เยอะมากๆนะครับในรายได้ช่องทางนี้นะครับ แล้วก็รายได้ช่องทางที่หกคือโบนัสขึ้นตำแหน่งเกียรติยศนั่นเองนะครับ เรายังมีโบนัสให้อีกนะครับ และรายได้ช่องทางที่เจ็ดคือโบนัส center ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดลึกลงไปต่อนะครับสำหรับในเรื่องของแพ็กเกจนะครับ แต่ละแพ็กเกจอะรายได้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เรามาดูรายได้ช่องทางที่หนึ่งครับ โบนัสขายปลีกนั่นเอง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสขายปลีกนะครับ ก็ราคาสินค้าของเราทุกชนิดนะครับ ก็จะมีทั้งราคานักธุรกิจและก็ราคาขายนะครับ ราคาขายก็คือตามข้างกล่องนะครับ อันนั้นคือกำไรข้างข้างกล่องที่เราขายนะครับ อันนั้นสำหรับในการขายนะครับ เรามาดูรายได้ช่องทางที่สองคือโบนัสค่าแนะนำนะครับ ช่องทางนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ จ่ายเยอะมากรายการค่าแนะนำตรงนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการแนะนำนะครับ แต่ละแพ็กเกจเนี่ยรายได้ก็จะต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับแพ็กเกจบอนวันนี้ถ้าเราเลือกแพ็กเกจบอนเนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่หนึ่งชั้นนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าเราเลือกแพ็กเกจ Silver เราจะได้สองชั้นครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแพ็กเกจ Gold นะครับ ก็คือเราได้สามชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สามนะครับ หรือ generation ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม นั่นเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนถ้าเราเลือกแพ็กเกจ Diamond ครับ แน่นอนที่สุดเราจะได้ทั้งหมด ห้า ชั้นลึกด้วยกันนะครับ ชั้นที่หนึ่งคือเราได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ชั้นที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้า ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือค่าแนะนำ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแพ็กเกจ Diamond นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ ในเรื่องของค่าแนะนำเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าวันนี้ ถ้าวันนี้เราเลือกแพ็กเกจของเราก็คือ Diamond นะครับ วันนี้ถ้าเราเป็น Diamond เนี่ย เรา อ่าสปอนเซอร์นะครับบรอนซ์นะครับแพ็กเกจบรอนซ์เนี่ยเราก็ได้สองร้อยบาท เราสปอนเซอร์แพ็กเกจ Silver เราก็ได้ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเราสปอนเซอร์แพ็กเกจ Gold เราก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเราสปอนเซอร์แพ็กเกจ Diamond นะครับ เราก็ได้ สามพัน บาท แต่ที่สำคัญครับวันนี้นะครับ ทางแผนการตลาดของเรานะครับปลดล็อกนะครับเพื่อให้นักธุรกิจที่กล่องอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นแพ็กเกจบอนซ์นะครับ ไปแนะนำแพ็กเกจ Diamond ก็สามารถที่รับรายได้จากค่าแนะนำเป็นแพ็กเกจ Diamond นั่นเองครับ ก็คือ สามพัน บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับในเรื่องของการแนะนำนะครับ วันนี้ค่าการแนะนำเนี่ยคือ Diamond เนี่ยก็คือจะเราจะมีผลประโยชน์มากที่สุดนะครับ มีรายได้มากจริงๆนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าวันนี้เราเป็น Diamond นะครับ แต่เราแนะนำ คนละหนึ่งคน สมมติว่าวันนี้เราเป็น Diamond เราแนะนำขยายนะครับหนึ่งขยายหนึ่ง หนึ่งขยายหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ย ห้าชั้นนะครับถ้าห้าชั้นเนี่ยชั้นที่หนึ่งคือเราแนะนำนะครับเราแนะนำตรงเราก็ได้ สามพัน บาทชั้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยเราไม่ได้แนะนำนะครับแต่ลิขสิทธิ์ในการแนะนำตามสายเลือดเนี่ยเราก็ยังได้นะครับถึงห้าชั้นเลยนะนั่นคือแพ็กเกจ Diamond รวมแล้วเราจะมีรายได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าวันนี้เรามีเพื่อนเยอะขึ้นนะครับหรือเรามีเพื่อนร่วมธุรกิจมากขึ้นนะฮะ เราขยายสองคนถ้าเราขยายสองคนรายได้จะเป็นแบบนี้ครับ ชั้นที่หนึ่งคือเราแนะนำสองคนเราก็ได้ หกพัน บาทชั้นที่สองเราไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่าชั้นที่หนึ่งแนะนำนั่นเองเราก็ยังได้ หนึ่งพันสองร้อย ครับชั้นที่สามเราได้ สองพันสี่ร้อย ชั้นที่สี่เราได้ สองพันสี่ร้อย ชั้นที่ห้าเราได้ สี่พันแปดร้อย เห็นไหมครับวันนี้แพ็กเกจ Diamond เนี่ย สี่ชั้นข้างล่างเนี่ยเราไม่ได้แนะนำนะครับแต่รายได้ยังถูกส่งเข้าบัญชีเราอยู่นะครับเราก็ยังมีรายได้เพิ่มอีกนะครับรวมแล้วครับทั้งหมดห้าชั้นเนี่ยเราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนั่นเองนี่คือการแนะนำสองคนแล้วก็ขยายต่อสองคนนะครับ อ่า ถ้าเรามีเพื่อนมากกว่านั้นล่ะในการทำธุรกิจนะครับเราเลือกเป็น Diamond เนี่ยถ้าสมมติว่าวันนี้เราขยายสี่คนล่ะ ถ้าเราขยายสี่คนยิ่งเยอะครับรายได้ยิ่งเยอะนะครับจากการแนะนำ ชั้นที่หนึ่งครับถ้าเราขยายสี่คนเราจะมีรายได้จากการแนะนำนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ชั้นที่สองเราไม่ได้แนะนำครับเราก็ยังมีรายได้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทชั้นที่สามครับเราไม่ได้แนะนำเช่นกันนะครับแต่เรายังมีค่าแนะนำเป็นชั้นที่สามอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับชั้นที่สี่ครับเราไม่ได้แนะนำนะครับแต่เรายังมีรายได้จากตรงนี้อีกนะครับก็คือ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนั่นเองชั้นที่สี่นะครับเรามาดูชั้นที่ห้าครับชั้นที่ห้าเนี่ย รายได้ของเราเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คือรายได้ของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับคือชั้นที่ห้าเห็นไหมครับ ในการที่เราเลือกแพ็กเกจ Diamond เนี่ยรายได้ของเรานี้จะเยอะมากๆเลยนะครับสรุปรวมแล้วทั้งหมดห้าชั้นนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะครับอันนี้เฉพาะค่าแนะนำอย่างเดียวนะครับเราก็เห็นเงินแสนแล้วเห็นไหมฮะ อ้าวเราดูต่อครับวันนี้ ช่องทางที่สามครับ แผนการตลาดของ World Star Thailand เป็นแผนการตลาดแบบ Binary นะครับ Binary คือเป็นการช่วยเหลือกันเป็นรูปธรรมนะครับ เรามาดูช่องทางที่สามครับก็คือโบนัส balance ทีมอ่อนนะครับ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจ่ายเยอะมากนะครับช่องทางนี้นะ วันนี้ช่องทางที่สามเนี่ยก็คือถ้าวันนี้เราเลือกแพ็กเกจบรอนซ์นะครับ เราจะได้ค่าบริหารทีมอ่อนนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้สูงสุดต่อวันก็คือวันละ สามพัน เดือนละ เก้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับแพ็กเกจที่สองครับ ก็คือแพ็กเกจ Silver ค่าบริหารทีมนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ของเราต่อวันก็คือวันละ หกพัน บาท เดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คะแนนข้างแข็งเก็บให้เราทุกๆตำแหน่งเลยนะครับ อันนี้คือความสุดยอดที่ World Star Thailand คะแนนข้างแข็งไม่ได้ตัดนะครับ เก็บให้เราตลอดนะฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแพ็กเกจที่สามครับ แพ็กเกจ Gold แพ็กเกจ Gold เนี่ยเราจะมีรายได้จากการบริหารทีมอ่อนนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทีมอ่อนนะครับ เราจะมีรายได้ต่อวันคือวันละ สองหมื่น บาท เดือนละ หกแสน บาทนั่นเอง คะแนนข้างแข็งก็เก็บให้เราตลอดนะครับ อันนี้คือข้อดีครับที่ World Star Thailand ครับ และก็คำนวณยอดทุกวันเลยนะครับ แพ็กเกจที่น่าสนใจนะครับของนักธุรกิจที่จะสร้างรายได้เดือนละแสนเดือนละล้านนะครับ คือแพ็กเกจ Diamond นั่นเองนะครับ ผมแนะนำแพ็กเกจ Diamond นะครับ เพราะแพ็กเกจ Diamond เนี่ยเราจะรับรายได้นะครับ ก็คือค่าบริหารทีมอ่อนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นตรงนี้ครับ เราสามารถสร้างรายได้ต่อวันนะครับ คือวันละ สี่หมื่น บาท ต่อเดือนคือ หนึ่งล้านสองแสน บาทนั่นเอง คะแนนข้างแข็งก็เก็บให้เราตลอด เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อดีของการเลือกแพ็กเกจ Diamond นะครับ และก็ค่า balance นะครับ ผมจะสรุปให้ทุกๆแพ็กเกจให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าวันนี้แต่ละแพ็กเกจครับ แพ็กเกจบอนเนี่ยวันละ สามพัน เดือนละ เก้าหมื่น นะครับ แพ็กเกจ Silver ก็คือวันละ หกพัน เดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ แพ็กเกจ Gold นะครับก็คือวันละ สองหมื่น เดือนละ หกแสน ส่วนแพ็กเกจ Diamond ก็คือวันละ สี่หมื่น เดือนละ หนึ่งล้านสองแสน บาทนั่นเอง สรุปแล้วนะครับ วันนี้แพ็กเกจ Diamond ครับดีที่สุดนะครับ ในการเลือกทำธุรกิจ ช่องทางที่สี่ครับโบนัส matching เนี่ยห้าชั้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่เราพาเพื่อนๆเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับ แล้วเราช่วยเพื่อนๆให้มีรายได้นะครับ เราก็จะรับรายได้ matching แบบนี้อีกนะครับ จาก World Star Thailand ครับ Matching นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่นะครับ Silver เป็นต้นไปนะครับ ที่เราจะมีรายได้นะครับ ส่วนแพ็กเกจบอนเนี่ยเรายังไม่มีรายได้ในข้อนี้นะครับ เราจะรับรายได้ตั้งแต่แพ็กเกจ Silver เป็นต้นไป แพ็กเกจ Silver เนี่ยเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หนึ่งเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแพ็กเกจ Gold เราได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ชั้นที่หนึ่งเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชั้นที่สามกับชั้นที่สี่เราได้ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วน Diamond ครับ อันนี้คือความต่างนะครับ ถ้าวันนี้ถ้าเราเลือกแพ็กเกจ Diamond เนี่ย เราจะได้รับผลประโยชน์เต็ม max เลยนะครับก็คือค่า matching เนี่ยครับชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะรับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจ Silver กับ Gold เราได้อย่างละสิบถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น Diamond เราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้อีกเพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะครับส่วนชั้นที่สองกับชั้นที่สามเนี่ยเราได้ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้าเราได้ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนการรักษาสิทธิ์นะครับก็จะรักษาสิทธิ์เท่ากันหมดเลยนะครับก็คือสองกล่องคือสองร้อย พี วี จาก Matching นะครับส่วนค่าแนะนำกับ balance เราไม่ต้องรักษาสิทธิ์นะครับรักษาสิทธิ์เฉพาะ Matching เท่านั้นเองนะครับทีนี้ผมจะให้มาดูนะครับโครงสร้างของการที่เราจะรับ Matching นะครับของชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนและชั้นร่ำชั้นรวยของเราทั้งหมดห้าชั้นนั่นเองนะครับวันนี้ยกตัวอย่างนะครับถ้าวันนี้เรามี เพื่อนเพื่อนของเราเนี่ยมาร่วมธุรกิจกับเรานะครับก็คือห้าคนยกตัวอย่างห้าคนนะครับก็คือ หนึ่งแสน บาทคนที่สองรับรายได้อยู่ที่ สองแสน บาทคนที่สามได้ สามแสน คนที่สี่ได้ ห้าแสน และคนที่ห้าได้ หนึ่งล้านสองแสน บาทแล้วเราจะมีรายได้จากแมทชิ่งข้อนี้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะพาไปดูในเรื่องของรายได้ที่มหาศาลเลยกับข้อนี้นะครับ ลูกคนที่หนึ่งของเรานะครับเขามีรายได้ หนึ่งแสน เราก็รับอยู่ที่ สองหมื่น บาท ถ้าลูกคนที่สองของเรารับอยู่ที่ สองแสน นะครับเราก็ได้ สี่หมื่น บาท เยอะไหมครับเยอะมากๆเลยนะครับคนที่สามครับมีรายได้ สามแสน เราก็รับ หกหมื่น บาทคนที่สี่ครับรับรายได้ ห้าแสน เราก็ได้ หนึ่งแสน บาท ส่วนคนที่ห้าครับรับรายได้ หนึ่งล้านสองแสน บาทเราก็รับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับถ้าชั้นที่สองล่ะ ชั้นที่สองก็เยอะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถ้าลูกของเราถ้าหลานของเราได้ หนึ่งแสน เราก็ได้ หนึ่งหมื่น คนที่สองได้ สองแสน เราก็ได้ สองหมื่น สามแสน เราก็ได้ สามหมื่น ห้าแสน เราก็ได้ ห้าหมื่น ถ้าได้ล้านสองเราก็ได้แสนสองนั่นเองนะครับถ้า ชั้นที่สามล่ะ ชั้นที่สามเช่นกันครับเราจะรับ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเท่ากับชั้นที่สองครับ ถ้าหลานของเราเนี่ยได้ หนึ่งแสนเราก็ได้ หนึ่งหมื่น ได้ สองแสน เราก็ได้ สองหมื่น นะครับ สามแสน เราก็ได้ สามหมื่น ห้าแสน เราก็ได้ ห้าหมื่น ถ้าได้ล้านสองเราก็ได้แสนสองนั่นเองส่วนชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้าครับ เราจะมีรายได้ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าได้แสนเราก็ได้ ห้าพัน นะครับถ้าได้ สองแสน เราก็ได้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าได้ สามแสน เราก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับถ้าได้ ห้าแสน เราเราก็ได้ สองหมื่นห้าพัน ถ้าได้ หนึ่งล้านสองแสน ล่ะเราก็รับอยู่ที่ หกหมื่น บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือช่องทางของรายได้แมทชิ่งเนี่ยไม่มีขีดจำกัดนะครับเราสามารถสร้างลูกสร้างหลานสร้างร่ำชั้นรวยของเราเนี่ยมีรายได้มากเท่าไหร่เราก็มีรายได้จากแมทชิ่งมากเท่านั้นนะครับอันนี้คือความสุดยอดนะครับแผนการตลาดของ World Star Thailand นะฮะเรามาดูต่อนะครับ รายได้ช่องทางที่ห้าก็คือรายได้ของโบนัสผู้บริโภคนะครับตั้งแต่ห้าถึงยี่สิบชั้นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจากการที่เรารักษาสิทธิ์สองกล่องเพื่อรับ matching เมื่อกี้นั่นเองนะครับ ในการคำนวณครับง่ายๆเราวันนี้แต่ละแพ็กเกจนะครับก็จะรับรายได้ช่องทางนี้ก็แตกต่างกันไปอีกนะครับเรามาดูต่อนะครับในเรื่องของวันนี้ถ้าเลือกแพ็กเกจบรอนซ์นะครับเราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดห้าชั้นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าเลือกแพ็กเกจ Silver นะครับเราก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสิบชั้นก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถ้าเลือกแพ็กเกจ Gold ล่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสิบห้าชั้นครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนี้เลือกแพ็กเกจของ Diamond เราได้เต็ม max เลยนะครับทั้งหมดก็คือยี่สิบชั้นชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเยอะมากๆเลยนะครับข้อนี้นะครับคือเป็นแผนการตลาดที่รองรับของเราในอนาคตนะครับที่เราจะมีรายได้เป็นล้านนะครับในแผนข้อนี้ ในการคำนวณครับง่ายๆนะครับก็คือ ตั้งแต่นะครับชั้นที่หนึ่งถึงชั้นยี่สิบเนี่ย คำนวณแบบ Uni Level เป็น Roll Up นะครับและไม่นับสายเลือดด้วยนะครับใครๆก็ได้นะครับที่อยู่ใต้องค์กรเรานะครับในการคำนวณเป็น Uni Level ก็คือ Roll Up นะครับ Roll Up Roll Up ขึ้นไปนะครับทุกชั้นที่ คุณสมบัติไม่ถึงข้างล่างก็จะวิ่งเติมเต็มให้นะครับเขาเรียกว่า Roll Up นะครับดังนั้นแผนการตลาดตรงนี้นะครับใน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ เต็มยี่สิบชั้นอย่างแน่นอนนะครับเรา ดูในการคำนวณก็คือยี่สิบชั้นนะครับถ้าวันนี้ถ้าเราเลือกนะครับแพ็กเกจบรอนซ์เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ห้าชั้นนะครับส่วนถ้า แพ็กเกจ Silver เราได้สิบชั้น แพ็กเกจ Gold เราได้สิบห้าชั้นส่วนแพ็กเกจ Diamond ครับเรารับอยู่ที่ยี่สิบชั้นด้วยกันนะครับในการคำนวณชั้นที่หนึ่งเนี่ย เรารับอยู่ที่ยี่สิบบาทชั้นที่สอง สี่สิบบาทคือไล่เรียงลงมาแบบนี้นะครับถ้าวันนี้ถ้าเต็มทั้งหมดยี่สิบชั้นนะครับก็คือ สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับถ้ารวมทั้งหมดยี่สิบชั้นนะครับก็คือยี่สิบล้านนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เยอะมากๆเลยนะครับข้อนี้ฮะ อันนี้คือแผนการตลาดแบบ Uni Level นะครับแบบคำนวณแบบ Roll Up และไม่นับสายเลือดด้วยนะครับอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับวันนี้เรามาดูช่องทางที่หกก็คือวันนี้เรามาทำธุรกิจแล้วนะครับเรารับรายได้นะแต่เรายังรับในเรื่องของตำแหน่งเกียรติยศด้วยนะครับตำแหน่งเกียรติยศเนี่ยเราก็จะมีรายได้ช่องทางนี้ด้วยนะครับสิ่งสำคัญครับวันนี้ในการขึ้นตำแหน่งเกียรติยศเนี่ยของ World Star Thailand ครับ เป็นการขึ้นตำแหน่งที่ไม่ยุ่งยากนะครับก็คือวันนี้ นับแบบนี้นะครับก็คือถ้าวันนี้เรานะครับทำทีมขึ้นมาครับซ้ายขวานะครับองค์กรของเราเกิดขึ้นซ้ายขวาในการคำนวณก็คือ หมื่น คะแนนฝั่งอ่อนนะครับเอา พี วี หรือคะแนนของรวมกันทั้งหมดในฝั่งอ่อนนะครับมารวมกันถ้าสมมติว่า หมื่น พี วี นะครับเราก็รับตำแหน่ง star นั่นเองนะครับพร้อมเข็มเกียรติยศนะครับเข็มประดับให้กับเรานะครับแล้วก็ถ้ามี พี วี อยู่ที่ สองหมื่น พี วี นะครับรวมทั้งทีม ในคะแนนข้างอ่อนนะครับรับตำแหน่งอยู่ที่ Double Star นะครับถ้ามี พี วี รวมกันนะครับอยู่ข้างอ่อนครับ สามหมื่น พี วี เรารับตำแหน่ง Triple Star นั่นเองนะครับ ห้าหมื่น พี วี ครับขึ้นตำแหน่ง Supervisor นะครับแล้วก็ Manager นะครับก็คือ หนึ่งแสน พี วี รวมคะแนนข้างอ่อนนั่นเองนะครับทั้งหมดห้าตำแหน่งนี้นะครับเรารับเข็ม ตำแหน่งด้วยนะครับเกียรติยศนะครับของตำแหน่งเกียรติยศนั่นเองนะครับแล้วก็ตั้งแต่ตำแหน่ง Director เป็นต้นไปนะครับตำแหน่ง Director มี พี วี รวมคะแนนข้างอ่อนนะครับอยู่ที่ สองแสน พี วี นะครับ เราจะรับสูตรเราจะได้รับสูทสีเทานะครับพร้อมกับ one time bonus อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับถ้าวันนี้เรามี พี วี รวมข้างอ่อนนะครับทั้งหมด สามแสน พี วี เราจะขึ้นตำแหน่ง President นะครับรับสูทสีม่วงครับกับพร้อมกับ one time bonus อีก สองหมื่น บาทนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูต่อครับถ้าเรามีคะแนนข้างอ่อนรวมกันนะครับในเดือนนั้นนะครับก็คือ ห้าแสน พี วี นะครับเราจะขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ครับรับสูทสีน้ำเงินพร้อม one time bonus อีก สามหมื่น บาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าวันนี้เราขึ้นตำแหน่ง Black Diamond ล่ะเราก็จะมีคะแนนรวมทั้งทีมอ่อนทั้งหมดเลยนะครับทีมอ่อนนะครับอยู่ที่หนึ่งล้าน พี วี ครับรับสูทสีดำทันทีเลยนะครับพร้อมกับเงินครับ one time bonus อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับแต่วันนี้ถ้าเราขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond ครับมี พี วี อยู่ที่สองล้าน พี วี รวมทั้งทีมคะแนนข้างอ่อนนะครับ รับสูทสีแดงครับพร้อมกับ one time bonus อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท นี่คือตำแหน่งเกียรติยศครับที่ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับไม่ต้อง qualify นะฮะเราสามารถสร้างตำแหน่งเกียรติยศที่ World Star ได้นะครับแบบไม่ยากมากนะครับนี่คือ World Star Thailand ครับ เมื่อเรารับตำแหน่งเกียรติยศเสร็จแล้วนะครับเรามาดูช่องทางที่เจ็ดครับช่องทางที่เจ็ดคือ Bonus Center นั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ พี วี ในการคีย์นะครับ การ ที่เราจะเปิด center นะครับเราสามารถเปิดได้ทั่วประเทศเลยนะครับการเป็น center เนี่ยกติกาไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับง่ายๆครับเพียงแค่วันนี้ เรานะครับซื้อสินค้าเพียงสามร้อยกล่องนะครับใช้เงินประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับแต่เราจะมี พี วี เข้าสู่ center อีก สามหมื่น พี วี นั่นเองค่า key ของเราคือสิบ บาทนะครับต่อกล่อง สิบ บาทต่อกล่องนะครับวันนี้ถ้าเราคีย์แพ็กเกจบรอนซ์นะครับเราก็รับอยู่ที่ยี่สิบ บาทถ้าเราคีย์แพ็กเกจของ silver ครับเรารับอยู่ที่ห้าสิบ บาทถ้าเราคีย์แพ็กเกจ gold นะครับเราก็รับอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราคีย์แพ็กเกจ diamond เราก็รับอยู่ที่สามร้อยบาทนั่นเองนะครับอันนี้คือค่าคีย์นะครับ ง่ายๆครับวันนี้หนึ่งกล่องเนี่ยเท่ากับถ้าเราคีย์นั่นก็คือเรารับอยู่ที่สิบ บาทนะครับวันนี้ World Star Thailand กำลังเติบโตนะครับปีนี้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับถ้า หนึ่งพัน ล้านเนี่ยการคีย์ของเรานะครับจะ ทำให้เราเนี่ยมีรายได้และผลประโยชน์ตรงนี้เยอะมากๆนะครับถ้าวันนี้ถ้าเราคีย์ หนึ่งพัน กล่องเนี่ยเราจะรับรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับถ้าวันนี้เราคีย์ หนึ่งหมื่น กล่องแล้วครับเรารับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าเราคีย์นะครับ หนึ่งแสน กล่องล่ะเราก็รับอยู่ที่หนึ่งล้านบาท แต่วันนี้นะครับถ้าเราคีย์หนึ่งล้านกล่องล่ะ เราก็รับอยู่ที่สิบล้านบาทนั่นเองนะครับเป็นรายได้ที่มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการรับผลตอบแทนที่ World Star Thailand นะครับเดือนหนึ่งก็คือรับหกครั้งด้วยกันนะครับคือวันนี้ในการคำนวณก็คือคำนวณตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบครับ วันที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ยเรารับเงินวันที่สิบนะครับส่วนคำนวณวันที่หกถึงวันที่สิบเนี่ยรับวันที่สิบห้า คำนวณวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้ารับวันที่ยี่สิบนะครับคำนวณวันที่สิบหกถึงยี่สิบรับโบนัสวันที่ยี่สิบห้านะครับคำนวณยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ารับโบนัสที่สามสิบคำนวณยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดรับโบนัสวันที่ห้านั่นเองนะครับเดือนหนึ่ง รับทั้งหมดหกครั้งด้วยกันนะครับของโบนัส World Star Thailand จุดเด่นของ World Star Thailand ครับ วันนี้นะครับจุดเด่นของเราก็คือรายได้แบบรายวันเนี่ยค่าแนะนำสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบไม่จำกัดด้วยนะครับแล้วก็รายได้แบบรายวันครับค่าบริหารทีมสูงถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รายได้แบบแนะนำนะครับคือ balance นั่นเองหรือ รายได้แบบ รายสัปดาห์นะครับก็คือ matching bonus กับ Uni Level นะครับรายได้แบบแนะนำ balance ไม่ต้องรักษายอดนะครับเราก็สามารถรับรายได้ช่องทางนี้ได้เลยนะครับรายได้แบบ Uni Level รายเดือนครับก็คือยี่สิบชั้นนะครับ คำนวณแบบ Roll up นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่นับสายเลือดด้วยนะครับแล้วก็ตำแหน่งเกียรติยศรายเดือนครับขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ ไม่ตกนะครับและไม่ต้อง qualify นะและคะแนนข้างแข็งครับเก็บให้เราได้ตลอดเลยนะครับอันนี้คือแผนการตลาดที่มี ทั้งหมดนะครับ จุดเด่นของแผนการตลาดของ World Star Thailand นั่นเอง และที่สำคัญครับวันนี้เราจะมีโบนัสท่องเที่ยว ต่างประเทศทุกปีนะครับ World Star Thailand ครับวันนี้เราทำธุรกิจที่นี่นะครับเหมือนกับเราสร้างเครื่องผลิตเงินนะครับที่จะทำให้เรานะครับมีรายได้ตลอดเวลานะครับและสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income จริงๆนะครับที่ World Star Thailand ครับขอให้ทุกท่านนะครับเจอโอกาสนี้แล้วกอดโอกาสไว้ครับแล้วตัดสินใจ ทำที่ World Star Thailand นะครับกับ World Star Thailand เป็นธุรกิจที่ น้องใหม่ครับมาแรงสวนกระแสครับท่านจะประสบความสำเร็จและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะ World Star คือ บริษัทที่เป็นผู้ให้จริงๆนะครับ World Star Thailand เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับนาทีนี้ครับขอให้ทุกท่านกอดโอกาสนี้และประสบความสำเร็จกับ World Star Thailand ครับสวัสดีครับ